สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมได้เวลาของข่าวเด็ดเจ็ดสีนะคะ เริ่มข่าวแรกกันที่เศรษฐีหน้าใหม่ค่ะ คือนายอุทัยแสนทวีสุข อายุ หกสิบสอง ปี ชาวชัยภูมิ อาชีพช่างไม้ กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ค่ะ หลังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมายเลข ห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่ จำนวน สอง ใบ รับเงิน สิบสอง ล้านบาท มีญาติและชาวบ้านที่ทราบข่าวมาร่วมแสดงความดีใจกันอย่างคึกคัก จากนั้นนายอุทัยเข้าไปกราบไหว้ศาลปู่จันมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถืออย่างมาก โดยนายอุทัยเล่าว่าปกติทำงานอยู่กรุงเทพ แต่เมื่อหลายวันก่อนได้กลับมาเยี่ยมครอบครัว และแวะซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดภูเขียว หวังจะถูกเลขท้าย สอง ตัวหรือ สาม ตัว โดยตั้งใจไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขท้าย สี่ศูนย์ห้า แต่แม่ค้าบอกว่าไม่มีแล้ว จึงหยิบลอตเตอรี่ สอง ใบเลขท้าย ห้าศูนย์สี่ มาแทน ทำให้ถูกรางวัลที่ หนึ่ง แบบไม่คาดฝัน หลังจากนี้ตั้งใจจะแบ่งเงินรางวัลไปทำบุญถวายพระที่เคารพนับถือ แบ่งใช้หนี้สินให้หมดและเก็บเงินไว้ทำทุนใช้จ่ายในครอบครัว